จังหวัดสมุทรปราการเรานะครับ ปัจจุบันนี้ในเรื่องการ แพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นี้ก็ดีขึ้นนะครับ ต้องเรียนให้ทราบว่าตัวเลขนะครับที่ปรากฏตามสื่อต่างๆ ว่าเรามีผู้ติดเชื้อประมาณ100 คนเศษๆนั้น ต้องเรียนให้ทราบว่าส่วนหนึ่งนั้น เราเป็นที่จังหวัดเราเป็นที่ตั้งสนามบินสุวรรณภูมินะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีคนป่วยที่ โดนส่งตัวมาจากสุวรรณภูมิก็จะนับรวมมารวมกับจังหวัดเรา ตัวเลขจริง ๆ นั้นก็คงประมาณ 70 กว่าคน ซึ่งขณะนี้นะครับสถานการณ์เราดีขึ้นมามาก 12 วันที่ผ่านมาเราไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มเลยนะครับในจังหวัดของสมุทรปราการของเรา ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับที่ได้ความร่วมมือกับ ทางจังหวัดเป็นอย่างดี ขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่อสมนะครับข้าราชการรวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกท่านนะครับ ที่มีส่วนร่วมในการที่จะดำเนินการให้สถานการณ์ของจังหวัดเรานั้นดีขึ้นมาเป็นอย่างมาก ผมก็เชื่อมั่นว่าอีกไม่นานนะครับ วิกฤตนี้คงจะผ่านพ้นชาวสมุทรปราการเราจะได้ใช้ชีวิตอย่างปกติต่อไปครับผม